เกม Aether World เปิดตัวเมื่อ 10 ปีก่อน เป็นเกมจำลองการออกเดทที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้หญิง แต่กลับกลายเป็นว่ามีผู้เล่นที่เป็นผู้ชายมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ผู้เล่นสามารถเล่นตัวละครได้อย่างหลากหลาย เริ่มจากตัวละครที่เล่นง่ายแต่มีประสิทธิภาพ ไปจนถึงตัวละครที่เล่นยากแต่ไม่มีประสิทธิภาพ ในหมู่พวกเขา มีตัวละครขยะตัวหนึ่งที่รู้จักกันดีโดยเฉพาะในด้านระดับความยากและคุณสมบัติที่แย่ แต่ดันมีไอ้โรคจิตคนหนึ่งที่เล่นตัวละครนี้เป็นเมนหลัก แบ็คโยซอน เป็นเวลา 10 ปี เอาละมาเริ่มกันเลย มันคือซัน ผู้เล่นแบ็คยูซอน หือ โอ้ มีกระทู้ใหม่ในฟอรั่มงั้นเหรอ มีอัปเดตใหม่บางอย่างเหรอ หือ บอสตัวสุดท้ายในการเดท ฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้มักจะจบลงเมื่อคุณคบกับตัวละครใดตัวหนึ่ง โอ้ เดี๋ยว คนนี้คือแรงเกอร์ชื่อดัง ฮึ บอสตัวสุดท้าย มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่มีมอนสเตอร์ที่มีทักษะทำลายเวทมนตร์ในโลกเวทมนตร์ มันเป็นข้อผิดพลาดจริงๆเหรอ ผู้คนต่างบอกว่าตัวละครของพวกเขากำลังถูกลบออกไป อ่า นี่น่าจะเป็นมัน มังกรปีศาจแห่งความมืด ดวงจันทร์ที่ 13 ของกลางคืนสีดำ ได้ปรากฏตัวแล้ว เรื่องราวก็เป็นเช่นนั้นใน Aether World คุณจะสู้กับมังกรปีศาจแห่งความมืดหรือไม่ ฉันจะแสดงทักษะที่สะสมมาตลอด 10 ปีให้ดูเอง ถ้าจะให้อธิบายตัวละครของฉัน แบ็คยูซอน เขาเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวในเกมที่ไม่สามารถใช้เวทมนตร์ได้ แม้ว่าทุกคนจะสามารถใช้เวทมนตร์ได้ในเกมก็ตาม ด้วยเหตุนี้แม้แต่ผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดก็เลือกที่จะไม่เล่นเขา โดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นตัวละครที่แย่ แน่นอนว่าเขาสามารถใช้เวทมนตร์บางอย่างได้ เพียงหนึ่งเดียว ตูม ฮึ ชึบ ชึบ เขาสามารถใช้คาถาก้าวพริบตาได้ ฟึบ ชิ คาถาก้าวพริบตาของแบล็คยูซอนนั้น จะสุ่มเคลื่อนที่ในระยะ 3 ถึง 10 เมตรอย่างรวดเร็ว ทิศทางในการใช้ก้าวพริบตานั้นเป็นแบบสุ่ม หากว่าควบคุมไม่ดีแล้วล่ะก็ เขาก็จะตายในทันที เนื่องจากความเร็วและผลกระทบ ยิ่งไปกว่านั้น คูลไทม์และการใช้มานายังไร้สาระอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อแลกเปลี่ยนที่คุณไม่สามารถขยับตัวได้เป็นเวลา 2 วินาทีหลังจากใช้งานทักษะนี้ อย่างไรก็ตาม แบล็คยูซอนเชี่ยวชาญในการใช้ก้าวพริบตา เขาสามารถควบคุมทิศทางที่เขาจะไปได้ ตัวละครแบล็คยูซอน สกิลก้าวพริบตา ลักษณะอาการมานารั่วไหล เช่นเดียวกับระยะทาง และเขายังสามารถยกเลิกข้อแลกเปลี่ยนของการใช้สกิลได้อีกด้วย มันไม่ใช้มานา เพราะเขาไม่มีค่ามานาด้วยซ้ำ แตกต่างจากคาถาอื่นๆ ก้าวพริบตาไม่มีอะไรมากไปกว่าความสามารถในการเคลื่อนไหว แต่ฉันกลับหมกมุ่นอยู่กับตัวละครนี้ เนื่องจากทุกอย่างขึ้นอยู่กับระดับทักษะของฉัน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ฉันเล่นเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวในเกมที่ไม่ได้ใช้เวทมนตร์ในการต่อสู้ ฟวิง ชึบ ตุบ คุณได้เอาชนะบอสตัวสุดท้าย ดวงจันทร์ที่ 13 ของกลางคืนสีดำ หือ อะไรเนี่ย ฉันเอาชนะมันได้จริงๆเหรอ ถึงฉันรู้ว่าฉันใส่อุปกรณ์ในตำนานเต็มตัวก็เถอะ แต่มันก็ยังเป็นเพียงแค่ตัวละครขยะ นั่นเป็นสิ่งที่ดี ฉันจะโพสต์มันลงในชุมชนว่าฉันสามารถเอาชนะมังกรปีศาจแห่งความมืดได้แล้ว จึงเนื่องจากตอนจบไม่ถูกต้อง 90% ของโลกเอเธอร์จะถูกทำลายลง จึงเนื่องจากตอนจบไม่ถูกต้อง 90% ของโลกเอเธอร์จะถูกทำลายลง นี่มันเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตาม คุณเข้าใกล้ตอนจบที่แท้จริงแล้ว โปรดเข้าถึงตอนจบที่แท้จริง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย วูฟ อะ เกิดบ้าอะไรขึ้น นี่ฉันอยู่ที่ไหน เอ๊ะ กระจกงั้นเหรอ หือ รูปลักษณ์แบบนี้ นี่คือแบล็คยูซอนนี่ จึง หือ บทที่1 หลบหนีการไล่ล่า นี่คือ ไม่มีทาง อะ นี่คือใบรับรองเข้าสเตลล่าอะคาเดมี่นี่นา นี่มันคล้ายกับเอเธอร์เวิลด์ และฉันกลายเป็นแบ็คยูซอน มันยากที่จะเชื่อ แต่ ฉันต้องตั้งสติเกี่ยวกับเรื่องนี้ เสียงนั้นบอกฉันให้ไปถึงตอนจบที่แท้จริง แต่จากสิ่งที่ฉันรู้เกมนี้ไม่มีตอนจบที่แท้จริง มันมีตอนจบหลายแบบ เดี๋ยวก่อน เป็นไปได้ไหมว่า ไม่มีใครสามารถบรรลุตอนจบที่แท้จริงในช่วง10 ปีที่ผ่านมาได้ ให้ตายเถอะ นี่ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนั้น ถ้าจำไม่ผิด หลังจากที่แบ็คยูซอนตื่นขึ้น ผู้คนที่ไล่ตามเขาบุกเข้าไปในกระท่อม ไอ้เวรนั่นวิ่งไปไหนเนี่ย บ้าเอ๊ย พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว หืม มีกระท่อมอยู่ตรงนั้น ไปหามันข้างในซะ ครับท่าน ตอนนี้ มีระยะเวลาจำกัดในการหลีกเลี่ยงพวกเขา แต่ฉันก็สู้พวกเขาไม่ได้เช่นกัน อะไรที่ฉันควรทำ ตรึง คุณสามารถใช้สกิลก้าวพริบตาได้ หะ ฉันสามารถใช้สกิลก้าวพริบตาได้